มาเด้อพี่น้อง วันนี้พามา กินข้าวปลา หยุดงานวันอาทิตย์ เลยสิพามา กินข้าวปลาว่ามันสิได้ กินบ่มันสิมานบ่ ปดบ่ได้เศร้าเวอร์เลยบ่ ตาได้นั่น ท้องเครื่องบ่ เออ เออ ดีๆไปก้อยตอนเที่ยง เออ ไปจะไปรุ่นกับพี่น้อง เพิ่นเว้าเล่นเว้าหัวก็ฮู้จักความแหน่โอ้ยเนาะ
ลงมาจากโต๊ะขาได้แพ้ว
เฮ้ยสีเจ้าอยู่เก่งข่อยบ่
หึ
ข่อยจะให้เจ้า
นี่อยู่
บ่พูน
อีดิเห็นปลาบ่ดิ
ลงมาจากโต๊ะของเพิ่น
หน้ารถ
ปลามีบ่
นี่อยู่
ลงไป
ข่อยกินได้ขนม น้องกับน้องเว้ย ข่อยกินขนมตัวนี้ดีกว่า
มันมีอยู่นั่นล่ะบ่ทันนุ่ง สิลงอีกอยู่
อันเมนูต้มปลากับว่าในที่หลัง วันนี้
ว่าที่ละนี่
อุ้ย
แสงมันหลาย
พวกเฮ็ดก็เฮ็ดพวกกินก็กินนะคะ
ปลาโถก็ได้หลายแต่ว่า เอ้ย ปลาแห่แม่นบ่ ปลาแห่แม่นบ่น่ะ
หมดปลาอีหยังล่ะ ประมาณนี้มือที่สี่
ว่างมันบ่ ว่างหาปลาอย่างเดียว
เอาเขาบ่ไปเฮ็ดป่าพญาสมพรเนี่ย
ไปอยู่ ก็ไปรับแล้วเด้
ไป ว่ามืออื่นบ่สิไป
อ๋อมันสร้างกันเขาบ่ว่างมันบ่ทางมี
เขาว่างสิ้นเดือนพุ่นแหล้วแต่ว่าลูกไฟเขาเจ้า
บ่ฮู้แล้ว
มันสิมาสงกรานต์
เฮาหน่อยเฮาหน่อย
อยู่ว่า
มานี่กันน่ะ
แกพุ่นพญาตี แต่ว่า
ไปเป็น
แกพุ่นโยไว้ก็ได้ดอกป้าตี
รับงานหลายแม่นบ่
ว่าตีสี่มื้อก็แล้วตีเต็ม
ตีจมูกเด้แม่นบ่ครับ
ถ่ายรวมไปเลยนะ กับกับเขา ขันปลาอยู่
แล้วขันปลาอยู่
ไผ
หลายโมเสียบ
คุณลุง
มาพอยายวันเอามา
หำมีเจ้าไปอยู่ฟังหั่นนี่เจ้าแพงอยู่บ่
ไม่รู้
ปาดข้อขวดเอา
แซ่บได้อพี่น้องเอ้ยมากินขอทำคนบ้านโคกมาพ่อทำมันมันแซ่บมันนัว
อืม
พอแล้วพอแล้ว
ของหวานของข้าวมาเด้อ
เอาเจ้ามาเอิ้นเพื่อกินก้อยปลา
จานปลามาก็ดู
เออแม่นเท่าอ่ะ
กินแล้วจานปลาหนวด
โอ้ยแซ่บ
ก็เลยเอาบักฮวงบักหอยมาให้นะ
แซ่บแซ่บแล้วมันบอกว่าคงคนเอามาให้
ปลาเถอะก้อยปลาก้อยปลาก้อยปลา
ยามกุ้งข่อยเอาให้มัน
เจ้าทายจังไหนเอาเจ้าคือบ่เว้าอยู่นี่บรรยายไปน้ำได้เปียง
หมูจะว่าอะไรมันก็เขาแล้ว
ว่า บรรยายหวานหวานๆได้เปียงน่ะ
นั่งหันเจ้าวัน
พี่พี่พี่ปลาพี่ปลา
เฒ่าแก่เต้นรถคือบ่เว้าเนี่ย
อืม
แซ่บบ่เฒ่าแก่เต้นรถไหม
นั่นเอาน้ำแข็งคอยนั่นล่างรถนั่น
ผู้ผู้น้ำอยู่เสียสนะ
นี่น้ำอยู่กระติกนี่ดิ
ว่าถ้าเขาเฮ็ดคือเขาเฮ็ดได้ถ้าเขาเฮ็ดได้เขาคือเขาเฮ็ดได้นะ
เอายก
ตอนนี้เขาบ่ทันเห็นบ่
อืมเขาก็แก่เที่ยวไฟบ่ลงนี่
เฮ็ดหลายคนหน่อยดิสามสี่เจ้าแล้ว
ก็สร้างมันเพราะว่าน่ะมันขอนแล้วนะ
เฮ็ดเขาเจ้าบ่บ่ว่าดอก
โอ้ยของขึ้นฮอดพ่อใหญ่ยงไปได้บ่
อย่าว่าบ่ว่าเด้อ
พ่อไปไปแล้ว
ปันท่านมันบ่